สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงเจ้านี่มะเขือเทศ tomato ทายซิว่าเป็นผักหรือผลไม้ มันคือผลไม้นะคะ เพราะตามพฤกษาศาสตร์อะไรเขาบอกว่าถ้าพืชที่มันเจริญจากรังไข่อะแล้วงอกออกมาเนี่ยคือผลไม้ มะเขือเทศคือผลไม้นะ มันมาจากส่วนของรังไข่ของพืช แล้วก็เจริญมา ซึ่งมีประโยชน์มากค่ะ เออ เอา มันมีหลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็มีแบบทั้งวิตามิน แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระก็สูง สายพันธุ์ที่เรานิยมกันอะไรบ้างอะ ที่แบบ ราชินี สีดามะเขือเทศพันธุ์เชอรี่ เอามาทานสดก็ได้ค่ะ ทานสดๆไปเลย หมอก็ชอบทาน หรือจะมาทำใส่ในส้มตำ ใส่ในสลัด ต้มซุป อ่า ซุปน่องไก่มีใส่มะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ย อะไรอีกอะคือเอามายำ เอามาใส่ผัดไข่ อะไรเยอะแยะค่ะ เอามาทำเป็นหลากหลายเมนูอาหาร เออ แต่เรามาฟังประโยชน์ของมันกันนะคะ มันมีวิตามินนี่มันเยอะเลยนะ ตั้งแต่วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C ในมะเขือเทศก็สูง วิตามิน K ก็มีนะ แร่ธาตุก็มีตั้งแต่แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก นะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่เด่นๆ คือไลโคปีน เรารู้อยู่แล้วมะเขือเทศคือไลโคปีน อันนี้ต้านอนุมูลอิสระที่แรงมาก มีประโยชน์มาก งั้นมาฟังประโยชน์ของมะเขือเทศกันข้อแรกคือลดการเกิดโรคเรื้อรังค่ะ โรคเรื้อรังนี่กว้างมากนะ คือโรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี อ่ะ โรคจากการเราทำตัวเองไม่ใช่ติดเชื้อนะ ก็คือเป็นโรคที่แบบ เอ่อ เบาหวานความดัน ไขมัน โรคหลอดเลือด โรคหัวใจ โรคสโตรก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โรคทางสมอง อัลไซเมอร์ พาร์กินสัน คือกลุ่มโรคเรื้อรังอะค่ะ แม้กระทั่งมะเร็ง เพราะเขาบอกว่า ยังมีการศึกษาวิจัยนะ ตีพิมพ์ใน Food Science and Nutrition ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก บอกว่าสารไลโคปีนในมะเขือเทศเนี่ยนะ มันจะมี เขาเรียกว่าจะไปลด oxidative stress อะ คือลดความเครียดในร่างกาย คือลดอนุมูลอิสระที่จะมาทำลายในร่างกายได้ดีมากๆอะ เออ ลดความเสื่อมของเซลล์ งั้นก็คือโรคพวกนี้ โรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี เนี่ย เกิดจากความเสื่อมของเซลล์ค่ะ เซลล์หลอดเลือดเสื่อม เลือดไปเลี้ยงตับอ่อนน้อยลงเป็นเบาหวาน เลือดไปเลี้ยงสมอง มีตะกรันเต็มสมองเลย ก็เป็นอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน เอ่อ ไขมัน การดูดซึมของไขมันผิดปกติไป อ่า มันก็เป็นตะกรันอยู่ในหลอดเลือดเลย คือต่างๆมันตามมาหมดเลย แม้กระทั่งมะเร็งก็คือการอักเสบในร่างกายนั้นจนละภูมิคุ้มกันเรา control ไม่อยู่แล้วค่ะ เซลล์สร้างผิดปกติก็กลายเป็นมะเร็ง มันคือเรื่องเดียวกันเลยค่ะ งั้นคนแข็งแรงก็จะ healthy ไปหมด คนเป็นโรคก็จะเป็นแพ็กเกจรวมเลย เหมือนกันค่ะ งั้นก็คือสารไลโคปีนในมะเขือเทศเนี่ยแรงมากในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ ลดความเสื่อมของเซลล์โรคเรื้อรังต่างๆน้อยลงชัดเจน นี่คือตีพิมพ์ใน Food Science and Nutrition นะ แล้วเขาบอกมันในมะเขือเทศมีโพแทสเซียมสูงอีกนะ โพแทสเซียมนี่ช่วยความยืดหยุ่นของหลอดเลือดได้ดีค่ะ เรื่องความดันสูงก็ช่วยด้วย อันนี้คือตีพิมพ์ที่แรก ส่วนอีกที่หนึ่งตีพิมพ์ใน Biomedicine and Pharmacotherapy ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ บอกว่ามะเขือเทศเนี่ยลดการเกิดมะเร็ง มะเร็งต่อมลูกหมาก นี่การศึกษาเขาคือบอกต่อมลูกหมากนะ ถ้ากินต่อเนื่องทุกวันลดได้ถึง สี่สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมอว่ามะเร็งอื่นๆก็ลดค่ะ เพราะสารไลโคปีนเอ่ย พวก เอ่อ สารไลโคปีนเนี่ยมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แรง เพื่อนๆควรหามาทานเลยนะ ก็คือ มันเป็นอยู่ในกลุ่มแคโรทีนอยด์อะค่ะ อันนี้จะลดการอักเสบของร่างกายได้ดีมากๆ งั้นพอร่างกายลดการอักเสบ มะเร็งก็ไม่ค่อยถามหา จะมะเร็งแทบทุกมะเร็งเลย แต่เขาการศึกษานี่คือมะเร็งต่อมลูกหมากลดได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณทานต่อเนื่องนะคะ ข้อต่อไปช่วยเรื่องผิวค่ะ เพราะอะไรคะ วิตามินซีสูง รู้ไหมกินมะเขือเทศอันเนี้ย สองลูกเนี่ยนะ ได้วิตามินซีเท่ากับกินส้มโอหนึ่งลูกอะ คนจะไม่รู้ แบบโอ๊ยกินส้มสิ วิตามินซีสูงมะเขือเทศนี่แหละค่ะ วิตามินซีสูงมาก สองลูกเท่ากับส้มโอหนึ่งลูก คุณไม่ต้องกินจนอิ่มขนาดนั้น งั้นผู้หญิงจะชอบค่ะ ผิวสวยหน้าใส วิตามินซีกระตุ้นคอลลาเจนค่ะ ใช่ไหมคะ แล้วแถมมะเขือเทศบอกแล้วมันมีสารต้านอนุมูลอิสระไลโคปีนด้วย ไลโคปีนเนี่ยหลักๆก็คือมันต้านการอักเสบใช่ไหม มันลดการอักเสบนะ แล้วมันลดแสง พวกแสงสีฟ้าแสง ยู วี แสงอาทิตย์ที่จะมาทำลายเซลล์ผิวด้วย งั้นผิวคุณจะดีขึ้นชัดเจนค่ะ กินมะเขือเทศ เพราะมีวิตามินซีสูงด้วย การศึกษาตีพิมพ์ใน The Journal of Nutrition ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะ บอกไว้เลยว่ากินมะเขือเทศวันละ สี่สิบ มิลลิกรัมเท่านั้นนะ กินไปเรื่อยๆ ต่อเนื่อง สิบ สัปดาห์ เขาบอกว่าเรื่องผื่นแพ้ เรื่องแบบผิวหนังอักเสบต่างๆ ลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีมากๆค่ะ หาทานเลยมะเขือเทศ นี่คือเรื่องผิวนะ ต่อไปช่วยเรื่องการย่อยอาหาร คนที่ท้องอืดท้องเฟ้อระบบการย่อยไม่ดีค่ะ ในมะเขือเทศมีกรดมาริก มีกรดซิตริก ช่วยกระตุ้นการย่อยอาหาร เอ่อ ในส้มตำส้มตำใส่มะเขือเทศช่วยย่อย โอ้หมอบีบมันจนน้ำน้ำออก อืม นะคะ ก็คือเรื่องย่อยอาหารก็ดีขึ้น ต่อไปข้อที่สี่ ช่วยเรื่องภูมิแพ้ ช่วยเรื่องไข้หวัด เพราะอะไรคะ มะเขือเทศวิตามินซีสูงมาก บอกแล้วว่า เกือบเท่าส้มโอหนึ่งลูกอ่ะ กินสองลูกแค่นั้นเองอ่ะ อืม แล้วมีสารต้านอนุมูลอิสระก็สูงมาก บูสต์ภูมิกระตุ้นภูมิคุ้มกัน งั้นพวกไข้หวัด พวกติดเชื้อง่ายๆ ภูมิแพ้ต่างๆดีขึ้นค่ะ แล้วบางคนบอกว่าทานเป็นทานสดเลยไม่ผ่านความร้อนหรือผ่านความร้อนดีกว่ากันคะ มันขึ้นอยู่กับคุณต้องการแบบไหน ถ้าคุณแบบต้องการผิวพรรณ ต้องการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ต้องการวิตามินซีเต็มๆ คุณก็ทานแบบสดเลยค่ะ เพราะว่าผ่านความร้อนวิตามินซีก็หายไป ถูกไหม อ่า อันนั้นก็จะกระตุ้นระบบภูมิ แต่แบบว่า เอ้ยหมอ อยากจะแบบมีได้ได้ไลโคปีนเยอะๆ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ จะลดการเกิดมะเร็ง จะลดความเสื่อมของเซลล์โรค เอ็น ซี ดี เบาหวานความดันไขมัน ก็ต้องมาผ่านความร้อน เอามะเขือเทศไปโดนความร้อน เช่นเอาไปผัดไปทอด เอาไปเผาไปอะไรมะเขือเทศไปย่างไปไปอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ของหมอนี่หมอเอาเข้าไมโครเวฟเลยค่ะ แล้ว แล้วก็มาทานแบบทานสดแบบไม่ผ่านความร้อนบ้างเพื่อได้วิตามินซี แต่หมอได้วิตามินซีจากอย่างอื่นเยอะ หมอกินพวก เอ่อ กีวี กินอะไรอย่างอื่น หมอต้องการไลโคปีนในมะเขือเทศ หมอก็ไปให้โดนความร้อนค่ะ เอ่อ ไลโคปีนจะออกได้ดี แล้วไลโคปีนเนี่ยจะละไม่ละลายในน้ำ มันจะละลายในน้ำมัน งั้นบางคนเขาจะกิน หลังอาหารเช่นจะกินน้ำมะเขือเทศสักแก้วนึงคั้นสดเนี่ยเขากินหลังอาหารเลยมันจะมีน้ำมันจากอาหารที่เรากินเข้าไปต่างๆเออมันก็จะได้การดูดซึมดีขึ้นหรือแกงต่างๆที่มะเขือเทศมันก็มีน้ำมันค่ะเออนะคะงั้นคือไลโคปีนเนี่ยเป็นสารที่มีประโยชน์มากเพื่อนๆหามาทานซึ่งเด่นๆก็อยู่ในมะเขือเทศแต่แล้วแต่ว่าคุณจะกินเป้าหมายยังไงต้องการวิตามินซีก็ทานแบบสดๆไปเลยแต่ถ้าต้องการแบบไลโคปีนสูงๆก็มาผ่านความร้อนหรือกินหลังอาหารหรือโดนน้ำมันมันก็จะทำให้ไลโคปีนได้สูง ถามว่าวันหนึ่งกินกี่ลูกดีขึ้นอยู่กับไซส์อะค่ะอันอันเป็นมะเขือเทศเล็กๆอย่างนี้ก็อาจจะห้าลูกเจ็ดลูกอะไรอย่างเนี้ยอ่าหรือบางคนเนี่ยกินแบบโดนความร้อนสัก สามสี่ ลูกอ่าอีกอันนึงไม่โดนความร้อนเพื่อได้วิตามินซีและไลโคปีนก็กินสลับๆกันไปกินต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วบางคนบอกโหหมอไม่ค่อยสะดวกเลยไม่ไม่ไม่ชอบกินมะเขือเทศพยายามจริงๆได้ไลแต่ไลโคปีนเดี๋ยวนี้เขาก็เอามาทำเป็นอาหารเสริมเยอะแยะนะเพราะมันลดอนุมูลอิสระได้ดีมากบำรุงหมดดวงตาก็ช่วยคือต้านการอักเสบหมดผิวเผลไลโคปีนแรงมากต้านมะเร็งบอกแล้วต่อมลูกหมากถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มะเร็งอื่นๆก็ช่วยค่ะมะเร็งเต้านมการศึกษาก็ตามมาเรื่อยๆเลยก็คือหมอกินมะเขือเทศแบบโดนความร้อนเพราะว่าหมอได้วิตามินซีจากอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายเออแต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยอยากได้ไลโคปีนหมอแนะนำมะเขือเทศนะแต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆก็ ไบโอ ดี พลัส ค่ะ ไบโอ ดี พลัส อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยเอออยู่นี่ ไบโอ ดี พลัส อันนี้ก็ใส่ไลโคปีนเต็มๆเลยเป็นสารสกัดจากมะเขือเทศเหมือนกันค่ะแต่เป็นไลโคปีนเลยแต่ใน ไบโอ ดี พลัส หมอก็ยังใส่วิตามินซีด้วยนะเออแต่ไม่ได้วิตามินซีจากมะเขือเทศวิตามินซีจากเชอร์รี่ acerola cherry งั้นใน ไบโอ ดี พลัส เนี่ยบำรุงหลอดเลือดว่าง่ายๆคือมันช่วยปรับยืดหยุ่นของหลอดเลือดและไม่ใช่แค่หลอดเลือดนะเรื่องปรับสมดุลฮอร์โมนด้วยเพราะมันมีพวกกระชายมีพวก flaxseed โอ้โหมันเป็นไฟโตเอสโตรเจนที่ไปทำลาย xenoestrogen ผลักออกอ่ะเอองั้นใน ไบโอ ดี พลัส ของหมอนี่มีแบบครบอ่ะมีไนตริกออกไซด์ที่เพิ่มยืดหยุ่นของหลอดเลือดที่บอกแล้วได้รางวัลโนเบลเพราะมันทำให้หลอดเลือดขยายแล้วมันเพิ่มออกซิเจนที่ไปเลี้ยงเซลล์เพิ่มขึ้นถึงเป็นสี่ถึงสี่ร้อยเท่าอ่ะจากบีทรูทค่ะหมอใส่บีทรูทใส่ไลโคปีนใส่ flaxseed ปรับสมดุลฮอร์โมนลดการอักเสบในร่างกายคือดีมากว่าง่ายๆใน ไบโอ ดี พลัส นะคะแต่เพื่อนๆกินธรรมชาติก็ได้นะคือแบบโอ้โหต้องมาหาไลโคปีนจาก ไบโอ ดี พลัส หรอคุณกินมะเขือเทศนี่ก็ได้ค่ะอ่ะคุณต้องการวิตามินซีคุณก็ไปกินกีวีก็ได้ค่ะกินมะขามป้อมก็ได้ค่ะเออแต่แค่ว่าจะกินทั้งทีหมอก็ทำให้มันพร้อมอยู่ใน ไบโอ ดี พลัส มีวิตามินซีมีไลโคปีนมีสารสกัดไนตริกออกไซด์มีจาก flaxseed จากบีทรูทอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างๆก็ครบถ้าใครไม่สะดวกก็กิน ไบโอ ดี พลัส แต่หมอก็แนะนำว่าอาหารธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะมันได้มาเต็มฟอร์มมันหลายฟอร์มใช่ไหมเช่นวิตามินซีมันก็โอ้โหมีหลากหลายมีตัวนู้นตัวนี้มารวมด้วยมีไบโอฟลาโวนอยด์สมมติกินมะนาวลูกนึงมีฮิสเปริดีนไม่ใช่วิตามินซีอย่างเดียวไงเออก็อยากให้เพื่อนๆดูแลตัวเองด้วยอย่างนั้นด้วยแล้วใครไม่สะดวกก็เฮ้ยฉันเป็นหนักแล้วอ่ะฉันต้องการกินบีทรูททุกวันกิน flaxseed กินมะเขือเทศกินไลโคปีนกินนู่นนี่นั่นก็ไบโอดีพลัสก็ตอบสนองเพื่อนวันละเม็ดหนึ่งพอค่ะนะคะแต่วันนี้มาเพื่อให้ความรู้เรื่องมะเขือเทศว่ามันมีประโยชน์ทั้งกิน แบบสุกกับไม่สุกแล้วแต่คุณจะเลือกแบบไหนนะคะ แล้วก็ไลโคปีนมีประโยชน์มากๆ หาเป็นสกัดเสริมก็ได้ถ้าเป็นโรคมากแล้ว ไบโอดีพลัสก็ได้เลย ก็ติดต่อน้องแอดมินได้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน ติดตามกันได้นะคะ ทางหมอปุ้มค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ